สวัสดีครับ นั่นแน่ <laughs> ใครยังไม่นอนบ้างยกมือขึ้น นี่ได้นอนไปประมาณสัก2ชั่วโมงนิดๆครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับ วันที่2ศุกร์ที่2พฤศจิกายน 2515 เขาบอกว่าลูกฟุตบอลเนี่ยมันกลมๆมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะว่าเรื่องของการแมตช์ที่คาดไม่ถึงมันมักจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวค่อยพูดไปถึงตรงนั้นขอพูดถึง ชุดแรกก่อนเป็นกลุ่ม F นะเมื่อวานนี้โมร็อกโกครับก็ ต้องใช้คำว่าอะไรดีพังงาดเข้าสู่ รอบน็อกเอาท์อย่างสง่าผ่าเผยเลยด้วยการเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับ โอ้ <coughs> โหเสียงเสริงแหบหมดเลยขออนุญาต เช้านี้เป็นดาร์กโกโก้นะเป็น บูมโกโก้พลัสนะครับวันนี้ต้องใช้ตัวนี้ช่วยแล้วล่ะเพราะว่า รู้เลยว่าร่างกายมันเริ่มแล้วนะอดนอนมาแล้วนอนน้อยนะครับก็ขออนุญาตสัก2จิบเนาะ ชื่นใจ เมื่อวานครับโมร็อกโกก็สามารถชนะแคนาดาได้ไปตามความคาดหมายนะส่วนอีกคู่หนึ่งเบลเยียมจะต้อง ชนะสถานเดียวกับโครเอเชียนะครับแต่ก็ปรากฏว่าโอ้โหอย่างที่เห็นเบลเยียมมีโอกาสมากๆเลยที่จะ เข้าไปทำประตูของ ตัวของโครเอเชียนะครับแต่ว่า ต้องใช้คำว่าหมดสภาพ โดยเฉพาะโรเมลู ลูกากูนะศูนย์หน้าตู้เย็นศูนย์หน้าตัวใหญ่ศูนย์หน้าร่างยักษ์ แต่ว่าโอกาสเน่งๆประมาณสัก 3-4 ครั้งที่จะทำให้เบลเยียมเก็บ3แต้มได้แต่พี่แกพลาดไปแบบ โอ้โหไปดูกันเอาเองนะไม่วิจารณ์ไม่อะไรนะครับแต่บอกเลยว่า มันไม่น่าพลาดอะระดับนี้มันไม่น่าพลาดนะครับก็ส่งผลให้เบลเยียมนะครับว่าที่ทีมเต็งอีกเต็งหนึ่ง กลับบรัสเซล ไปโดยปริยายนะ เขาเรียกว่ากลับก่อนเวลากลับก่อนกำหนดกลับก่อนเกินความคาดหมาย ทำให้กลุ่มนี้ครับโมร็อกโกเป็นที่1ของสายแล้วก็โครเอเชียครับเป็นที่2เข้าไปยืนรอแล้วเรียบร้อยนะก็ ถือว่าเบลเยียมเป็นยุคที่ เควินเดอบรอยก็ได้บอกเมื่อวันก่อนว่า ทีมเขาเนี่ยอายุเยอะเมื่อวานนี้เบลเยียมลงสนามไปเนี่ยด้วยอายุประมาณ เฉลี่ยแล้ว30พอๆกับโครเอเชียแล้วโครเอเชียประมาณ29กว่าๆนะครับก็คงจะเป็นช่วงที่ต้องไป เปลี่ยนถ่ายแล้วแล้วก็โรเบโต มาร์ติเนสผู้จัดการทีมหรือโค้ชเนี่ย ก็ได้ประกาศลาออกจากการเป็นผู้จัดการเบลเยียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะต้องใช้เวลาสร้างตัวใหม่ เบลเยียมเนี่ยเป็นทีมที่เก่งนะครับเป็นถึง เป็นถึงรองแชมป์ยุโรปปี 80 นะครับแล้วก็เข้ารอบลึกๆหลายรายการของ อีเวนต์ฟุตบอลโลกเนี่ยหลายหนแต่ว่า ไปไม่ถึงดวงดาวสักทีคราวที่แล้วที่ไปที่รัสเซียก็ไปในฐานะทีมวางอันดับหนึ่งนะครับ ranking อันดับหนึ่งแล้วแต่ก็ไปไม่ถึงดวงดาวปีนี้ก็ ถึงขนาดตกรอบแรกเลยนะก็คงจะต้องกลับไป พักฟื้นตัววอร์มทีมสร้างทีมกันใหม่สำหรับปีศาจแดงแห่งยุโรปนะครับเบลเยียมนะส่วนอีกสายหนึ่ง <laughs> ต้องใส่เสื้อตัวนี้มาขอชื่นชมครับซามูไรบลูเมื่อวานนี้สาย E ใครจะไม่นึกครับเมื่อวานนี้ต้องดู2ช่อง เอาช่องหลักเป็นช่องของ เยอรมัน กับคอสตาริกาแล้วก็ใช้ iPad เนี่ยเป็นอีกเครื่องหนึ่งดูญี่ปุ่นเจอกับสเปนนะครับ เมื่อวานเยอรมันต้องการชัยชนะอย่างที่สุดนะครับสเปนเนี่ยค่อนข้างจะลอยนะเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะลอยญี่ปุ่นเองก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันเพื่อการันตีกันเข้ารอบ เยอรมันต้องชนะและต้องชนะให้มากด้วย ทั้งคู่เปิดเกมมาเนี่ยสเปนนำก่อนเยอรมันนำก่อนเยอรมันนี่นำเร็วนะครับณสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย เยอรมันมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบแล้วถ้ายิงคอสตาริกาได้เยอะนะครับญี่ปุ่นเองก็อาการไม่ค่อยดีนะโอ้สเปนนี่เขาเหมือนกับชิวๆมากแต่พอมาครึ่งหลังเกิดอะไรขึ้นครับทั้ง คอสตาริกายิงแซงเยอรมันเฉยเลย นะยิงแซงเยอรมันเป็น 2-1 นะตอนนั้นเนี่ยคอสตาริกาจะเป็นที่1นะครับ นะคอสตาริกาจะเป็นที่1แล้วก็ ญี่ปุ่นยิงแซง สเปนณช่วงเวลานั้นเนี่ยคอสตาริกากับญี่ปุ่นจะเข้ารอบนะเยอรมันกับสเปนตกรอบแต่เยอรมันนะมายิงเอา3ลูกเลยนะชนะไป 4-2 นะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นก็ชนะสเปนไปในนาทีนั้นก็ทำให้เยอรมันถึงแม้ว่าทำได้ดีแค่ไหนนะครับแต่มันดีไม่พอเพราะว่าคุณไม่ดีมาตั้งแต่แรกไง นะมาดีเอาแมตช์สุดท้ายซึ่งมันไม่พอจริงๆญี่ปุ่นก็ใช้คำว่าพลิกฟ้าเลยนะครับโอ้โหเข้ารอบ แบบชนะ ทั้งเยอรมันชนะทั้งสเปนน่ะก็ควรจะต้องให้เขาเป็นที่หนึ่งของกลุ่มก็ทำให้ ญี่ปุ่นนะครับกลายเป็น ทีมที่1เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม E ไปแบบโอ้โหสวยงามมาก6แต้มแล้วก็สเปน4แต้มนะครับ ทำให้ในรอบน็อกเอาท์เนี่ย โมร็อกโกจะจับคู่เจอกับสเปนซึ่งเป็นคู่ที่ไม่ได้มีความคาดหมายเลยอีกคู่หนึ่งญี่ปุ่นเจอโครเอเชีย เนาะ มันทำให้แบบ อาจจะมีการผันแปรได้ในการที่ทำให้เส้นทางสู่แชมป์บางคนโดยเฉพาะอาร์เจนตินา ผมบอกเลยอาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โหมีโอกาสที่จะเข้าและลึกๆได้แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะไปเจอบราซิลในรอบรองไว้เดี๋ยวใกล้ๆในวันที่หลังจากจบแมตช์16สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ วันนี้ก่อนทิ้งท้ายเนี่ยต้องขอพูดถึงเยอรมันหน่อย ทีมชาติเยอรมันครับมีความยิ่งใหญ่นะเป็นชาติที่ ได้ชื่อว่าเป็นนักสู้นะครับ ทีมชาติอินซีเหล็กเนี่ยใครๆก็รู้ดีตั้งแต่เป็นเยอรมันตะวันตกมาแล้ว นะครับ เยอรมันตะวันตกเนี่ยเข้า ชิงชนะเลิศในปี 1954 เดี๋ยวขอย้อนความหลังถึงความยิ่งใหญ่ของเยอรมันหนึ่งปี 1954 ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็เข้าชิงชนะเลิศกับฮังการีแต่ว่าช่วงนั้นฮังการีเนี่ยถือว่าเป็นแชมป์โอลิมปิกมาใหม่ๆซึ่งในรอบแรกเนี่ย ฮังการีเนี่ยถล่มเยอรมันไปค่อนข้างขาดนะครับฮังการีตอนนั้นมีตัวเก่งก็คือฟลอเรนซ์ ปุกัสนะครับปุสกัสนะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของฮังการีถือเป็นอันดับหนึ่งของฮังการีตลอดกาลนะครับนักเตะแม็กย่านะก็ใช้อย่างนี้ในรอบชิงฮังการีก็เจอกับเยอรมันตะวันตกนะครับฮังการียิงนำไปก่อน 2-0 แต่ว่าเยอรมันเนี่ยกลับมายิง 3 ลูกรวดพลิกล็อก เข้ามาชนะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยแรกได้เลยเมื่อปี 1954 นะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นขาประจำของฟุตบอลโลกมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น 58 62 นะครับแล้วก็ 66 66เนี่ยเข้าไปชิงชนะเลิศกับประเทศอังกฤษนะครับก็แพ้อังกฤษเจ้าภาพไปนะครับ4-2 ปี 70 ก็ได้ที่ 3 ที่เม็กซิโก 74 นะครับมาเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกเองปี 1974 ก็ชนะฮอลแลนด์ในรอบชิงชนะเลิศไป 2-1 หลังจากที่ถูกนำไปก่อนฮอลแลนด์ช่วงนั้นก็ถือว่าแข็งแกร่งทั้งโยฮันครอยฟ์โยฮันนิสเกนนะครับทั้งโอ้โหหลายๆคนเลยนะแต่ว่าเยอรมันก็สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้นะครับฟรานซ์เบคเกนบาวแกดมุลเลอร์นะครับทั้งเซฟไมเออร์นะทั้งพอลไบเนอร์ไฮโซนบายช่วงนั้นเนี่ยเบอร์ตี้โฟกช่วงนั้นเยอรมันก็ถือว่าแข็งแกร่งเยอรมันตะวันตกนะ 78 ก็ไปไม่ถึงดวงดาว 82 เข้ามาชิงชนะเลิศอีกครั้งที่อิตาลีนะครับวันตอนนั้นเป็นสเปนเป็นเจ้าภาพ เยอรมันก็เข้าไปชิงชนะเลิศแต่ก็แพ้นะแพ้อิตาลีตอนนั้นที่มีเปาโลรอสซี่ไป 3-2 นะครับก็ได้รองแชมป์โลก ปี 86 ที่เม็กซิโกก็เข้าไปชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงปลายของรูมินิเก้เป็นช่วงยุคช่วงของเจอเก้นคลิสมัน วอลเลอร์คลิสมันยังไม่มาช่วงนั้นเป็นโรดี้วอลเลอร์กับรูมินิเก้นะ โลธามัตเทอุสขึ้นมา 86 แต่ก็แพ้อาร์เจนตินาครับในแมตช์ชิงชนะเลิศที่คิดว่าสนุกที่สุดตั้งแต่ได้ดูมาในรอบชิงก็คือแพ้อาร์เจนตินาไป 3-2 อาร์เจนตินาชนะนำไปก่อน 2-0 แล้วก็เยอรมันมาตีเสมอ 2-2 ก่อนที่จะโดนทีเด็ดของมาราโดน่านะจ่ายให้เบลูชาก้ายิงไปก็ทำให้เยอรมันอกหัก 2 ปีติดนะครับปี 90 ที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพเยอรมันกลับมาล้างแค้นอาร์เจนตินาได้ในรอบชิงชนะเลิศ 1-0 นะ 94 ตกรอบแพ้บัลแกเรีย 98 นี่ตกรอบแพ้โครเอเชียนะครับ 2002 กลับมาเข้าชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นใช้ชื่อเยอรมันแล้ว 2002 ที่ญี่ปุ่น ก็ไปชิงชนะเลิศกับบราซิลแต่ว่าช่วงนั้นก็แพ้โรนัลโดแพ้โรนัลดินโญ่ไป 2-0 นะครับก็ทำให้ตกรอบปี 2006 ตัวเองกลับมาเป็นเจ้าภาพก็คว้าที่ 3 นะรอบรองแพ้อิตาลี ปี 2010 เซาท์แอฟริกาใต้ก็ตกรอบนะแพ้สเปน นะครับแล้วก็ปี 2014 ที่บราซิลกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 4 ด้วยการชนะอาร์เจนตินาในรอบชิงชนะเลิศในช่วงต่อเวลา 1-0 แต่แมตช์ที่ลือลั่นก็คือถล่มบราซิลเจ้าภาพในรอบรองชนะเลิศ 7-1 นะก็ทำให้แมตช์นั้นโอ้โห ยุคนั้นก็มีทั้ง เมซุตโอซิลนะครับมีฟิลิปลามนะมี โพโดสกี้นะครับมีอะไรนะ มุลเลอร์นะครับมีเคเดล่าโอ้หลายๆคนช่วงนั้น โทนี่โครสนะครับนอยเออร์ช่วงนั้นถือว่าเยอรมันช่วงนั้นแข็งแกร่งนะครับปี 2014 2018 ตกรอบแรกที่รัสเซียมาปีนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วที่ตกรอบแรกเป็นการตกรอบแรก2ครั้ง ติดใน ประวัติศาสตร์ของเยอรมันเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลับไปเยอรมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะเพราะว่าถือว่าเป็นความล้มเหลวที่แบบ ผมว่าคนเยอรมันเองก็รับไม่ได้เยอรมันเนี่ยเป็นชนชาติที่ไม่ยอมแพ้นะครับเป็นชนชาติที่เป็นนักสู้นะสังเกตได้จากการที่เขาเป็นผู้พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เขากลับมาพัฒนาประเทศเขาให้ยิ่งใหญ่เป็นหนึ่งในของยุโรปได้เลยนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันครับว่า ฮันดิเตอร์ฟลิกเนี่ย จะรับผิดชอบยังไงแต่มีข่าวว่ามาจะขออยู่ต่อเพื่อจะ เป็น ลงเล่นในฟุตบอลยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพก็ไม่รู้ยังไงแต่ถ้าเผื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเยอรมันชุดนี้ไปไม่ถึงดวงดาวแน่นอน เห็นชื่อกองหลังและเห็นโรดิเกอร์ ชูเล่อะไรพวกนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่า ก็นะกลับบ้าน bye bye กลับไปกินเบียร์ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้บอกแล้วเรื่องคาดหมายเนี่ย เรื่องเหนือความคาดหมายยังมีเกิดขึ้นเสมอและวันนี้ <laughs> จะเกิดขึ้นอีกไหม ต้องมาดูกันวันนี้จะเกิดขึ้นอีกไหมครับแมตช์สุดท้ายของ G กับ H นะครับซึ่งก็ยังมีความหมายอยู่ ยังมีความหมายอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้โปรตุเกสนะครับ กาหน้าอุรุกวัย มันแบบ มันสุดๆอ่ะสองคู่นี้ก็ต้องใช้สองเครื่องมาดูอีกแล้วนะครับเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์และคาเมรูนบราซิล4คู่มีความหมายหมดทุกทีมยังสามารถที่จะเป็นที่1ที่2ได้ยังไม่มีใครที่ ตกรอบแบบแน่นอนนะครับเพราะดูเนี่ยโอ้โหแต่ละคนก็มีแต้มทั้งนั้นเลย ในใจลึกๆดูซิว่า น่าจะมีอะไรพลิกโผทีมใหญ่อย่างโปรตุเกสอย่างบราซิลไม่น่านะบราซิลไม่น่าใจนั่นนะบราซิลเข้าน่าจะเข้าที่1คงจะไม่มีเหตุการณ์พลิกล็อกอะไรนะ ก็มาดูแล้วกันว่าเกาหลีใต้กับโปรตุเกสคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับก็ รักษาสุขภาพกันด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับถ้าใครที่เป็นแฟนบอลจริงเนี่ย พอเตะ4 ทุ่มเสร็จจบเที่ยงคืนมีเวลาพักแล้วก็ตี 2มาตี 4อย่างเมื่อคืนเนี้ย พอจบเที่ยงคืนปุ๊บ ผมก็นอนไม่หลับเลยตั้งนาฬิกาว่าจะนอนก็นอนไม่หลับก็เลยเอาวะลากยาวไปถึงตี 2ก็เลยนั่งรวบรวมข้อมูลอะไรมานะก็ตี 2ก็จบไปตี 4ก็ได้งีบมาหน่อยตอนสักตี 4กว่าๆเพิ่งตื่นสัก 7 โมงเมื่อกี้ นะก็รักษาสุขภาพกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หาเครื่องดื่มบำรุงนะของผมก็ดื่มทั้งคอลลาเจนดื่มทั้ง บูมคอฟฟี่นะครับแล้วก็มีกาแฟ มีเม็ดฟูมีวิตามินซีตอนนี้ก็ต้องช่วยตัวเองอย่างหนักนะแอลกอฮอล์ตอนนี้ห่างๆไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่พยายามห่างๆนิดนึงเพราะว่าเรารู้ว่าร่างกายเราจะต้องใช้ทำกับอะไรนะแล้วเราจะได้มีความสดชื่นมาเจอกับเพื่อนๆพี่น้องในTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะอย่างนี้ทุกวันนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วย ยอด Follow อย่างที่เรียนให้ทราบครับก่อนจบบอลโลกขอสัก1,000นะแล้วก็ ช่อง เวลาของการเข้าชมถือว่าต้องขอบคุณจริงๆเพราะเวลาเข้าชม ดีดขึ้นมาอย่างน่าตกใจเลยตอนนี้เข้าไป 2,600 แล้ว 2,500 2,600 แล้วนะครับเป้าหมายตั้งไว้ 4,000 นะก็ต้อง รบกวนขอแรงพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดการเข้าดูด้วยนะครับจะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำช่อง ที่ฟังง่ายๆคุยง่ายๆเพื่อนคุยกับเพื่อนพี่คุยกับน้องน้องคุยกับพี่ครับมีอะไรก็เม้นมาหากันหลายท่านก็เม้นมาว่าผมเป็นแฟนยุคนู้นยุคนี้โอ้โหผมบอกเลยครับผมดีใจแล้วผมตอบทุกเม้นนะพยายามจะตอบทุกเม้นมันเด้งมามีเวลาว่างก็จะรีบตอบทันทีถือว่า พี่น้องให้เกียรติช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับผมก็จะให้เกียรติท่านกลับไปอย่างมิตรภาพนะครับก็เดี๋ยววันนี้ อีก4คู่ที่เหลือว่าจะเป็นยังไงแล้วพรุ่งนี้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์เช้าวันเสาร์ พรุ่งนี้วันเสาร์นี่ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศสถานที่เพราะพรุ่งนี้เนี่ยวันเสาร์ มีคิวจะไปทำภารกิจช่วงเช้านะเดี๋ยวจะหาร้านกาแฟแล้วก็อาจจะไปนั่งไลฟ์กันตรงนั้นนั่งคุยกันตรงนั้นนะครับเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเนาะก็รักษาสุขภาพด้วยข่าวอีกนิดนึงเรื่องของเบนไวท์นะครับตอนนี้กลับถึงอังกฤษแล้วแล้วก็ สื่อหลายสำนักตอนนี้กำลังจ้องอยู่ ก็ต้องรอเจ้าตัวหรือว่ารอ official ทางการจาก Arsenal ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังจะกลับเข้าไป ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วเพราะว่าในช่วงของจบฟุตบอลโลกเนี่ย Arsenal มี3แมตช์แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเอามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้เบนไวท์ด้วยแล้วกันนะครับ นักเตะ Arsenal ตอนนี้ที่ไปฟุตบอลโลกนอกจากเบนจามินไวท์ที่กลับบ้านก่อนแล้วที่เหลือมันยังอยู่แล้วครับมันไม่มีใครอยากกลับแคมป์นะเมื่อวานญี่ปุ่นก็ยังอยู่โทมิยาสุก็ลงเล่นด้วยนาทีที่60กว่าก็ลงไปทำหน้าที่ได้ดียังอยู่ บูโยชาก้าอารอนแรมเดลก็ยังอยู่กับอังกฤษนะครับ พี่ใหญ่กานิชาก้ากับโทมัสปาเตก็วันนี้ก็รู้แหละว่าจะกลับแคมป์ Arsenal ไหมหรือว่าจะต้องอยู่ที่กาตาร์ต่อนะก็ยังไม่มีใครกลับแมตต์เทนเนอร์อยู่กับอเมริกาต่อแน่นอนนะที่พร้อมที่จะเจอกับ ทีมชาติฮอลแลนด์ในรอบ2นะครับยังไม่มีใครกลับ อย่างเป็นทางการยกเว้นพี่เบนจามินไว้อย่างเดียวก็เอาใจช่วยนอกจากเอาใจช่วยทีมพวกเขาแล้วก็ต้องเอาใจช่วยนักเตะด้วย อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอย่าได้มีอาการ นะเครื่องหักน็อตสะดุดอะไรเลยขอให้กลับมาสมบูรณ์นะครับเมื่อวานนี้แมนซิตี้เควินเดอบรอยน์เขาก็ได้กลับไปแล้วนะสบายๆผมว่าเป๊ป กัวเดโอล่าคงจะโล่งใจแหละที่เควินเดอบรอยน์ของเขาได้กลับมาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับพบกันวันพรุ่งนี้ EP หน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้เรานอกสถานที่เนาะสวัสดีครับ